มาแล้วครับรถท้องถิ่น 408 เชียงใหม่นครสวรรค์ รถหลีกรถธรรมดา 211 กรุงเทพตะพานหิน 211 กำลังมานะครับ แต่ยังไม่เห็นหัวจักรโผล่มานะครับตอนนี้ ไม่รู้ว่าเราออกจากสถานีทับจิตหรือว่าสถานีปากน้ำบึงบอระเพ็ดมาหรือยัง ยังไม่เห็นหัวรถจักรนะครับสำหรับขบวน 211 วันนี้รถล่าช้า 50 กว่านะครับ เพราะว่าต้นทางรถออกมาตอน บ่ายโมงครึ่ง ช้าไป 45 นาทีนะครับ408 ก็จะเข้าราง 2 เพราะว่าหลีกรถธรรมดา 211 ผมขอพูดอะไรนิดนึงนะครับคำว่าหลีกอะหอหีบลอลิงสระอีมีขีดหนึ่ง อันแล้วก็กอไก่ หลีกนะครับคำว่าหลีกนะไม่ใช่รอนี่ไม่ใช่ ต้องพูดว่าต้องเขียนว่ารอหลีกอย่างเช่นรถท้องถิ่น 408 รอหลีกรถธรรมดา 211 คำว่าหลีกก็คือหอหีบรอเรือสระอีมีขีดแล้วก็กอไก่ ไม่ใช่นี่นะครับไม่ใช่ นี่จะเอาไว้เฉพาะว่า นี่คืออะไรนี่ใช่ของฉันไหม จะพูดอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่รอนี่ไม่ใช่ ดูวิธีรับห่วงนะครับ รับห่วงไปเจอ109อีกนะครับ
ที่นี่สถานีชุมแสง ที่นี่สถานีชุมแสง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงสถานีชุมแสงโปรดลงจากขบวนรถ ขบวนชุมทางสัมภาระของท่านหากลงได้เบื้องต้นจะต้องรีบ ขบวนรถที่เข้าเทียบชานชาลาที่2ขณะนี้เป็นขบวนรถท้องถิ่นเที่ยวล่องขบวนที่408 ปลายทางสถานีนครสวรรค์
ตามเวลานะครับแต่ล้อหลีกรถ ธรรมดา 211
มีผู้โดยสารนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นจากฐานที่นั่งของขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อย ขบวนรถเที่ยวนี้รอหลีกขบวนรถธรรมดาเที่ยวที่
มาดูป้ายกันนะครับ สำหรับป้ายเชียงใหม่นครสวรรค์นครสวรรค์เชียงใหม่จะเหมือนกันนะครับ นี่นะครับเชียงใหม่นครสวรรค์ป้ายจะสีน้ำเงินขาวนะครับ ตอนนี้ธรรมดา211ก็กำลังเร่งเครื่องมานะครับ ไม่รู้ว่ารถอยู่สถานีรถไฟอะไรแล้ว นี่นะครับบรรยากาศผู้คนยามกลางคืน อาจถ่ายไม่บ่อยนะครับ บางคนก็รอรถธรรมดาบางคน ไม่ใช่บางคนหรอกครับ บางคนรอรถธรรมดา211แต่ส่วนใหญ่จะรอหลีกหนึ่งไม่ใช่ แต่ส่วนใหญ่จะขึ้น109นะครับ เพราะว่า211มาเป็นที่สุดแค่ตะพานหินเท่านั้น งาน109พอจอดชุมแสงเสร็จแล้ว รถไปจอดอีกทีหนึ่งที่ บางบุญนาคตะพานหิน พิจิตร ปางกระทุ่มพิษณุโลกโพลมพิราม หนองตุมพิชัย ชุมทางบ้านดาราท่าสักตอน อุตรดิตถ์ศิลาอาดเด่นชัย บ้านปิ่นแม่เมาะ นครลำปางขุนตาลลำพูน ไปสิ้นสุดที่เชียงใหม่นะครับสำหรับ 109 ส่วนรถท้องถิ่น408 เนี่ย ออกชุมแสงไปแล้วจะไปจอดอีกทีหนึ่งที่คลองปรากฏทับกิจบึงบอระเพ็ดปากน้ำโพ ไปสิ้นสุดที่นครสวรรค์นะครับ เราฟังประกาศนะครับ
ขบวนรถที่จะเข้าที่ชานชาลาสถานีในลำดับต่อไปเป็นขบวนรถธรรมดาเที่ยวขึ้นขบวนที่ 211 ปลายทางสถานีสะพานหิน
รถธรรมดา
เมื่อถึงจะได้บริการที่ชานชาลาที่
211 กรุงเทพตะพานหิน จอดชุมแสงเสร็จแล้วจะไปจอดทีหนึ่งที่วังกามบางบุญนาคหอไกลโนตะขบ
ท่านผู้โดยสารที่โดยสารรถธรรมดาขบวน 211 ต่อไป
ไปสิ้นสุดที่ตะพานหินนะครับ
ที่ชานชาลาที่1ค่ะ
และ 109 ก็จะนำหน้าขึ้นไปนะครับ เอาง่ายขบวน 109 9 13 107 51 จะนำหน้ารถธรรมดา 211 นะครับ เพราะมันไปสุดแค่ตะพานหิน รวมถึง 201 ด้วยกรุงเทพพิษณุโลก